สวัสดีน้องๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้เรามาเรียนเรื่องอัลกอริทึมกับการแก้ปัญหากันเลย การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ในชีวิตประจำวันมักจะมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้น เช่นปัญหาด้านการเรียนปัญหาการทำงานปัญหาสุขภาพปัญหาการติดเกม ซึ่งการแก้ปัญหานั้นเป็นการนำขั้นตอน และวิธีการต่างๆมาใช้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการจะประกอบด้วยสี่ขั้นตอน หนึ่ง พิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหา สอง วางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหา สาม ลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ สี่ ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา ตัวอย่างสถานการณ์กล้าชอบกินขนมและอาหารที่มีไขมัน จนทำให้เป็นโรคอ้วนเหนื่อยง่าย และหายใจไม่สะดวกกล้าอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนักเรียนจะช่วยกล้าแก้ปัญหานี้อย่างไร เรามาช่วยกล้าแก้ปัญหาโดยใช้กระบวนการสี่ขั้นตอนคือ หนึ่ง พิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหา เป็นการทำความเข้าใจกับปัญหาแล้วแยกข้อมูลให้ได้ว่าปัญหาและสิ่งที่ต้องการคืออะไร ปัญหาคือเป็นโรคอ้วนเหนื่อยง่าย และหายใจไม่สะดวก สิ่งที่ต้องการคือกล้าอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น สอง วางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหา เป็นการวางแผนในการแก้ปัญหาอย่างละเอียดเช่น ดื่มนมเป็นประจำ ดื่มน้ำอย่างน้อย แปด แก้วต่อวัน ต้องกินผักและอาหารให้ครบ ห้า หมู่ กล้าต้องออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง งดอาหารที่มีรสชาติหวานมันและของทอด ไปตรวจสุขภาพและสอบถามวิธีการป้องกันโรคอ้วนจากแพทย์ สาม ลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ เป็นการลงมือแก้ปัญหาตามแนวทางที่ได้วางไว้ และระหว่างดำเนินการแก้ปัญหาถ้าเห็นแนวทางอื่น ที่ดีกว่าสามารถปรับเปลี่ยนได้ สี่ ตรวจสอบผลการแก้ปัญหาเป็นการตรวจสอบว่าผลลัพธ์ที่ได้ตรงกับที่ต้องการหรือไม่ กล้าสุขภาพแข็งแรงขึ้นน้ำหนักลดลงจากการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พร้อมทั้งงดอาหารที่มีรสชาติหวานมันและของทอดต่างๆลงจนทำให้หายจากการเป็นโรคอ้วนไม่เหนื่อยง่าย และหายใจสะดวกขึ้นร่างกายกลับมาทำกิจกรรมเหมือนกับเพื่อนในห้องได้ปกติ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ได้เรียนวิธีการแก้ปัญหาไปแล้วน้องๆ สามารถนำขั้นตอนเหล่านี้ไปใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ไว้เจอกันใหม่ ตอนต่อไปนะครับ บ๊ายบาย